สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮ่วมแฮงฮักแพงบ้านเมืองค่ะ รายการที่จะสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนทั่วภาคอีสานทุกๆท่านค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางทีวี ทาง NBT North East นะคะ หรือว่าช่อง สิบเอ็ด NBT ที วี อีสานค่ะ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ก็มีหลายช่องทางเลยที่ให้ติดตามรับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ NBT สิบเอ็ด ที วี อีสานค่ะ ทางเพจ NBT อุบลค่ะ รวมไปถึง YouTube Channel NBT อุบล NBT ยู บี โอ เอ็น ตัวใหญ่ก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้ำฝนไม่ได้มาคนเดียวค่ะ น้ำฝนมาพร้อมกับทั้งสองท่านนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำแล้วก็ขออนุญาตทักทายทั้งสองท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านแรกนะคะ นั่นก็คือ คุณวิสูตรดวงสิมาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ และท่านที่สองนะคะ คุณไพศาลอาถขันธ์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ ทั้งสองท่านก็จะมาร่วมพูดคุยกับรายการฮ่วมแฮงฮักแพงบ้านเมือง แล้วก็จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้ท่านวัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ แนะนำแนะนำจังหวัดอำนาจเจริญกับพวกเราหน่อยค่ะ ค่ะ เริ่มที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับสวัสดีครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่นะครับก็จะมองว่า อำนาจเจริญเรา เป็นเมืองเมืองเล็กๆนะครับ จุดหนึ่งนะครับบนเส้นทางในการที่จะเดินทางสัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นผ่านไปเมืองใหญ่ๆนะครับไปอุบลราชธานีนะครับหรือผ่านไปมุกดาหารนครพนมนะครับเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ เมืองอำนาจเจริญนะครับมีมนต์เสน่ห์นะครับมีความงดงามนะครับที่สำคัญก็คือ เป็นเมืองธรรมเมืองธรรมชาตินะครับผู้คนนะครับยัง ไม่ได้สัมผัสนะครับเมื่อท่านได้สัมผัสเนี่ย ท่านจะประทับใจแล้วก็อยากจะมาชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้อง มาเยี่ยมชมแล้วก็มาพักอาศัยนะครับเป็นเมืองที่ อยู่แล้วมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นเมืองที่มีความงดงามนะครับ ความสวยงามนะครับ อย่างเช่นนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ จังหวัดอำนาจเจริญของเราครับ ก็ได้รับเกียรติจากกองประกวดนางสาวไทยนะครับ ให้มาเก็บตัวที่จังหวัดอำนาจเจริญของเรานะครับ แล้วก็
ค่ะ
มาชื่นชมนะครับ มาเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมนะครับ ที่งดงามที่โดดเด่นนะครับ ที่เป็นอัตลักษณ์ของอำนาจเจริญเราครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ที่ผ่านมานะครับ นอกจากนั้นนะครับ อำนาจเจริญของเรานะครับ ก็มีงานประเพณีที่สำคัญนะครับที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานประเพณีกุมข้าวใหญ่นะครับ นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อพระใหญ่พระมิ่งมงคลนะครับ เป็นพระที่มีบารมีนะครับ ผู้คนกราบไหว้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็จะมักจะประสบผลสำเร็จนะครับ อำนาจเจริญของเราเนี่ยครับ มีคำกล่าวอยู่ว่านะครับ มาอยู่อำนาจเนี่ยครับ มาสร้างอำนาจ มาเรียนรู้เรื่องบุคลิกสมาร์ท ความที่จะเติบโตเป็นผู้มีอำนาจนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็มีอากาศบริสุทธิ์นะครับ ให้ได้สัมผัสนะครับ อาหารรสชาติอร่อยมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ในโลก เป็นอาหารพื้นบ้านที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มีผ้าอาภรณ์ที่เราสวมใส่นะครับ เป็นอัตลักษณ์ของชาวอำนาจเจริญนะครับ ดังที่พิธีกรแล้วก็ผู้ร่วมรายการใส่อยู่นี่แหละครับ สุดท้ายนะครับ เป็นเมืองที่นะครับ อยู่แล้วเนี่ยมีสุขภาพดีนะครับ เป็นเมืองแห่งการออกกำลังกายเพื่อเสริมสุขภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ รอบนี้ก็กล่าว ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะอำนาจเจริญเป็นเมืองที่เป็นเมืองเล็กที่อบอุ่นด้วยหัวใจค่ะ ถ้ามาถึงนะคะอย่างที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญบอกก็คือ มาถึงจะได้สัมผัสถึงอำนาจ ได้สัมผัสถึงอากาศที่บริสุทธิ์ ได้สัมผัสถึงอาหารพื้นถิ่นที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าอาภรณ์แบบที่เราทั้งสามคนสวมใส่อยู่ เป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญเลย อันนี้นะคะเรียกว่าผ้าขิดลายขอสลับเอื้อค่ะ โอ้โห เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาคุยถึงเรื่องรายละเอียดของผ้าตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ลายก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างมาอำนาจเจริญก็จะได้ออกกำลังกายมีสุขภาพที่ดีไปกับอากาศที่บริสุทธิ์ นั่นก็คือเป็น นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญด้วย
ครับ
ค่ะ แล้วส่วนทางท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญล่ะคะ ช่วยพูดถึงจังหวัดอำนาจเจริญของเราหน่อยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ จังหวัดอำนาจเจริญเป็นจังหวัดเล็กๆที่แยกออกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่เมื่อวันที่หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ประกอบไปด้วยเจ็ดอำเภอ นะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอหัวตะพาน อำเภอลืออำนาจอำเภอพนาอำเภอปทุมราชวงศา อำเภอชนมานและก็อำเภอเสนางคณิคม นะครับเมื่อท่านย่างเข้าสู่อำนาจเจริญแล้วเนี่ยอันดับแรกที่ทุกคนที่ต้องตั้งใจก็คือต้องไปกราบไหว้พระมงคลมิ่งเมืองนะครับซึ่งเป็นที่สักการะของชาวพุทธและชาวอำนาจเจริญตลอดมาซึ่งพระมงคลมิ่งเมืองนี้ได้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด มีท่านพระครูทัศนประกาศประธานฝ่ายสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสวัดสำราญนิเวศแล้วก็มีพันเอกปิ่นมุทุกันอธิบดีกรมการศาสนา พร้อมด้วยการสนับสนุนของจอมพลประภาสจารุเสถียรให้การสนับสนุนในการก่อสร้าง จนแล้วเสร็จเมื่อปีห้าร้อยแปดนั้นเป็นที่สักการะของชาวพุทธชาวอำนาจและเป็นที่สถานที่ในการจัดงานเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นงานประจำปีของอำนาจเจริญด้วยในของของตรงนี้นะครับ ส่วนคำขวัญของจังหวัดอำนาจเจริญนั้น ก็จะมีว่านะครับพระมงคลมิ่งเมือง แหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำงามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เทพนิมิตพระเหลา เกาะแก่งเขาแสนสวย เลอค่าด้วยผ้าไหมราชเลื่อมใสใฝ่ธรรม
อืม
สำหรับพระมงคลมิ่งเมืองนั้นก็ที่ผมได้นำเรียนไปทุกครู่นี้แล้วว่าเอามาจากตัวใจจริงของชาวอำนาจเจริญจริงๆคือได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอันนี้คือพระมงคลมิ่งเมืองส่วนแหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำ มีลุ่มน้ำอยู่เจ็ดลุ่มน้ำด้วยกัน
ค่ะ
ทั้งเจ็ดอำเภอ ลุ่มน้ำแรกก็คือลุ่มน้ำโขงอยู่ที่อำเภอชานุมาน ที่ลุ่มน้ำที่สองคือห้วยละโองอยู่ที่เสนางคนิคม ส่วนพระเหลาห้วยพระเหลานั้นอยู่ที่อำเภอพนา ส่วนห้วยยางอยู่ที่ปทุมราชวงศา ส่วนลำเซบกนั้นอยู่ที่อำเภอเรืออำนาจลำเซบายก็อยู่ที่ หัวตะพาน ส่วนอำเภอเมืองนั้นเป็นห้วยปลาแดกที่เราได้ ได้รวมทั้งเจ็ดลุ่มน้ำมาเป็นอยู่ในคำขวัญนี้ซึ่งเป็นพวกเราได้เดี๋ยวนี้ก็อำนาจเจริญก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เกาะจิตรกูฏ แล้วก็เอาน้ำทั้งเจ็ดลุ่มน้ำนี้ เอามา ไว้ตรงนี้รวมกันอยู่ตรงนี้
อืม
เวลาจะประกอบพิธีทางสำคัญสำคัญทางจังหวัดก็จะไปตักเอาน้ำในส่วนนี้ ตักเอาน้ำส่วนนี้มาประกอบพิธีทางเจริญพระพุทธมนต์หรือมีการแต่งงานการบายศรีสู่ขวัญต่างๆก็จะเอาน้ำจากแหล่งน้ำนี้มาเป็นสิริมงคลแก่ชาวอำนาจเจริญอันนี้คือเจ็ดลุ่มน้ำ ส่วนงามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็เป็นถ้ำที่ ที่ตั้งของวัดถ้ำแสงเพชร หลวงปู่ชา ท่านได้ไปสร้างวัดตรงนั้นไว้
ค่ะ
แล้วศาลาหลังใหญ่ใต้ศาลานั้นก็จะเป็นที่เก็บน้ำ ที่เก็บน้ำเวลาเราไปอยู่ตรงนั้นก็จะเย็นเหมือน เหมือนมีติดแอร์ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยมันเย็นสบาย
อืมค่ะ
อันนี้คือถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เราอยู่ที่อำนาจเจริญของเรานี่อยู่ในคำขวัญ
ค่ะ
ส่วนที่เกาะแก่งเขาแสนสวย ก็จะเป็นอยู่ที่ชานุมานเออที่อำเภอชานุมาน
ค่ะ
เป็นแม่น้ำโขงนั้นเป็นเกาะแก่งเขาที่เป็นเชื่อมโยงระหว่างชายแดนไทยกับลาวอยู่ตรงนั้นก็จะมี ธรรมชาติที่สวยงามมาก นักท่องเที่ยวก็จะชอบไปเที่ยวตรงนั้นแล้วก็จะทำให้เกิด เกิดความสุขถ้าได้ไปที่ชานุมานแล้วก็จะมีเกาะแก่งเขาที่แสนสวยมากเลอค่าด้วยผ้าไหม อำนาจเจริญนี้เราเราได้สำรวจผ้าแล้วทั้งหมดได้หนึ่งร้อยห้าสิบลายห้าสิบลาย
ร้อยห้าสิบหลัก
หนึ่งร้อยห้าสิบลายแต่ที่จริงอ่ะ ลายที่สำคัญหรือผ้าที่สำคัญของอำนาจเจริญที่เอามาไว้ในคำขวัญนี่คือผ้าไหมที่บ้านเปื่อย ตำบลเปื่อยอำเภอลืออำนาจอันนี้คือคือผ้าที่ที่เราเอามาใส่ในคำขวัญเอาไว้ ส่วนราชเลื่อมใสใฝ่ธรรมนั้น เป็นอำเภอหัวตะพานที่เป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ซึ่งได้ เริ่มต้นมาแล้วประมาณห้าสิบกว่าปีแล้ว ซึ่งเริ่มต้นว่าเราจะไม่ดื่มเหล้าเราไม่เล่นการพนันมาจากตรงนี้ เราเอามาเข้าเป็นคำขวัญของจังหวัดอำนาจอำนาจเจริญนี่เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองธรรมเกษตร
อืม
เราปลอดสารพิษต่างๆถ้าใครเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็จะเกิดความสุขและก็จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงที่อำนาจเจริญครับผมครับ
ค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เป็นทั้งเมืองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแม่น้ำ แล้วก็เป็นเมืองธรรมเกษตรด้วย โอ้โห พูดถึงแล้วอยากจะไปจังเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ขอถามถึงบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานของทั้งสองท่านค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยอยู่ว่า คือทั้งสองท่านเนี่ยมาจากหน่วยงานเดียวกันหรือเปล่า อ่า อย่างท่านวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ มีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้าง และส่วนท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ มีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้าง สื่อสารกับคุณผู้ชมนะคะ เริ่มที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับ พี่น้องประชาชนครับ ในส่วนของ วัฒนธรรมจังหวัดนะครับก็จะปฏิบัติหน้าที่นะครับตามภารกิจที่รับมอบหมายจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการรักษาวัฒนธรรมของชาตินะครับมรดกที่มีคุณค่านะครับขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีวัฒนธรรมชุมชนนะครับรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะครับหรือเครื่องใช้สอยผ้าอาภรณ์นะครับหรืออาหารปัจจัยสี่นะครับใช่หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนะครับต้องรักษาในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามไว้ซึ่งบรรพชนนะครับได้สร้างสรรค์ได้สะสมมาตกทอดจนถึงลูกถึงหลานนะครับลูกหลานจะต้องช่วยกันรักษาสืบทอดอย่าทิ้งอย่าห่างนะครับวัฒนธรรมนะครับของเราเนี่ยมีความงดงามนะครับนอกจากรักษาแล้วนะครับก็ต้องสืบสานสืบสานในวัฒนธรรมอันดีงามนะครับเพื่อส่งต่อและก็เผยแผ่แลกเปลี่ยนให้ผู้คนที่อยู่ในแผ่นดินนี้นะครับทั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับหรืออยู่ในต่างประเทศได้สัมผัสได้ชื่นชมความงดงามนะครับในวิถีวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศิลปะการแสดงนะครับการรำที่เป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความงดงามนะครับสื่อถึงความรักความสามัคคีถ่ายทอดออกทางงานศิลปะการแสดงครับนอกจากนั้นก็ครับก็จะมีเรื่องของการเสริมสร้างค่านิยมอันดีงามความงดงามนะครับความงดงาม ของวิถีวัฒนธรรมอำนาจเจริญเนี่ย สวยงามสวยสดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการต้อนรับขับสู้แขกที่มานะครับแล้วก็ การต้อนรับด้วยมิตรไมตรีให้กับนักท่องเที่ยวหรือพี่น้องเข้ามาชื่นชม แล้วก็เป็นคนที่มีใจงดงามอย่างยิ่งนะครับ นอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมจะต้องขับเคลื่อนโดยเฉพาะในเรื่องของการเทิดทูนสถาบันนะครับ โดยเฉพาะสถาบันหลักนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องนะครับได้ตระหนักเห็นคุณค่านะครับ ความงดงามนะครับ เรานะครับเป็นชาติเป็นอาณาจักรได้เนี่ยก็มีผู้นำนะมี ผู้นำทางสถาบันนะครับ ช่วยนะครับปกปักรักษานะครับ รักษาอัตลักษณ์ รักษาความเป็นชาติจนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าเราไม่รักแผ่นดินไทยเรานะครับ แผ่นดินที่ให้ความอบอุ่นนะครับ เราจะไปอยู่ที่ไหนจะอบอุ่นเท่าที่นี่นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราต้องทำนุบำรุงให้ความอุปถัมภ์ศาสนานะครับ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับวิถีประชาชนมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เห็นชัดก็คือในสมัยสุโขทัยนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะให้ความอุปถัมภ์ทำนุบำรุงศาสนาเรื่อยมานะครับ ถึงสมัยอยุธยาธนบุรีตลอดจนรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมของเราก็ให้ความตระหนักให้ความสำคัญเห็นคุณค่าในวิถีวัฒนธรรมตรงนี้ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังนำมรดกภูมิปัญญานะครับ ที่งดงามในของพื้นถิ่นนะครับ ที่เป็นอัตลักษณ์ที่งดงามนะครับ มาต่อยอดมาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เพื่อเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อความอยู่ดีมีสุข เพื่อให้รักษาและจรรจรรโลงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของชาติครับ การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติครับ ขอบคุณครับ
อืม นี่ก็คือบทบาทของทางหน่วยงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ และทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญล่ะคะ เหมือนกันไหมคะ
ก็ในของสภาวัฒนธรรมเป็นภาคของประชาชนภาคเอกชน นะครับที่จริงนั้นเป็นเรื่องที่สืบสานมาแต่โบราณกาลแล้วในการทำงานเกี่ยวกับเรื่อง งานประเพณีงานวัฒนธรรมต่างๆของคนในชาติไทยนะครับแต่ที่จริงนี่ยังไม่มีกฎหมายรองรับพอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทาง กระทรวงวัฒนธรรมก็เลยกำหนดมีบทบาทมีกฎหมายขึ้นมาเป็นตราเป็นกฎหมายขึ้นมาให้ สภาวัฒนธรรมนี้เป็นไปตามกฎหมายก็จะมีอยู่สามส่วนสี่ส่วนด้วยกันว่าเริ่มต้นจากระดับตำบล
อืม
ก็จะกำหนดกรอบให้ระดับตำบลนั้นมีกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลนี้ ไม่เกินสิบเก้าไม่เกินสิบเก้าคน
ค่ะ
พอมาระดับอำเภอก็จะไม่เกินสามสิบเก้า พอมาระดับจังหวัดก็ไม่เกินห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดประมาณนี้อันนี้กำหนดไว้บทบาทหน้าที่ของสภาวัฒนธรรมนั้น อยู่ในวาระตำแหน่งคราวละสามปีนะครับคราวละสามปี ก็เลือกตั้งสรรหากันมาใหม่เลือกตั้งกันมาใหม่ขึ้นมา สุดท้ายก็ถ้าหากเป็นระดับตำบลอำเภอจังหวัด ถ้าหากครบวาระสองปีแล้วสามารถที่จะต้องสรรหาเข้ามาเป็นใหม่ได้แต่ระดับระดับประเทศ ถ้าเป็นสองวาระติดต่อกันให้หยุดพักก่อนแต่เป็นต่ออีกไม่ได้มีระดับประเทศด้วยฉะนั้นในส่วนต่างๆของสภาวัฒนธรรมนี้เป็นการทำงานที่เอื้อต่อบุคคลที่อยู่ในสังคมเริ่มจากระดับรากหญ้ามาจากระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดและก็เชื่อมโยงกับหน่วยงานราชการคือทางท่านวัฒนธรรมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการเชื่อมโยงเป็นการทำให้เกิดความถูกต้อง เราทำมาแต่ก่อนบางทีอาจจะทำผิดผิดถูกถูกบ้างความเชื่อบางทีอาจจะเชื่อแบบนี้หมู่บ้านนี้ตำบลนี้แต่เราท้องถิ่นก็เชื่อต่างกัน
ค่ะ
คือบางบางครั้งนี่แม้กระทั่งงานศพ เขาไม่ยอมเลยที่จะต้องตั้งโต๊ะหมู่ เราก็ต้องไปพัฒนาใหม่ว่าเออ
อืม
ทางกระทรวงวัฒนธรรมทางกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม พัฒนาขึ้นมาอย่างไรให้มันถูกต้องให้เป็นคล้ายๆให้เป็นแนวหนึ่งใกล้เคียงกันไม่ถึงเป๊ะก็ให้ใกล้เคียงกัน ในการที่ต้องดำเนินการแม้กระทั่งการประกอบพิธีทางศาสนาการประกอบพิธีประเพณีต่างๆการทุกอย่างเขาต้องอาศัยทางสภาวัฒนธรรมระดับตำบลระดับอำเภอเป็นหลักให้พอสภาวัฒนธรรมนั้นก็จะต้องเชื่อมโยงไปยัง วัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมและก็ส่วนต่างๆเหล่านี้ถ้าขัดข้องตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็มากันคุยกันปรึกษาหรือกันสอบถามกันโดยจังหวัดหนึ่งก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นพี่เลี้ยงใหญ่ให้ในการที่จะต้องขับเคลื่อนโดยจังหวัดอำนาจเจริญเดี๋ยวนี้ได้รับงบประมาณจากกระทรวงวัฒนธรรมจากกรมส่งเสริม มาสืบค้นเรื่องผ้าที่ผมได้นำเรียนว่ามีหนึ่งร้อยห้าสิบรายเดี๋ยวนี้ก็สืบค้นเรื่องหมอลำ เดี๋ยวนี้ก็กำลังสืบค้นทำเรื่องหมอลำอำนาจเจริญคุณแม่ ชีวิวันดำเนินคุณพ่อปอฉลาดน้อยและคุณพ่อ ทรงศักดิ์เป็นเป็นวิทยากรให้อยู่เดือนนี้กำลังดำเนินการอยู่ผ่านมาผ่านมานี้ก็ยังดำเนินการอยู่ฉะนั้นจะสืบค้นช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคภัยต่างๆโรคโควิดนั้นก็จะเอามาสภาวัฒนธรรมก็จะเป็นพี่เลี้ยงในการที่ต้องเชื่อมโยง ของงบประมาณมาเพื่อจะต้องขับเคลื่อนในสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดมรรคเกิดผลเกิดสิ่งที่ต้องสามารถจับต้องได้และก็เป็นการทำที่ให้เกิดความยั่งยืนต่อไปครับนี่คือหน้าที่ของสภาวัฒนธรรมครับผมครับ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าทั้งสองหน่วยงานทำหน้าที่สอดสารประสานรับกันโดยเน้นให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขนั่นเองนะคะถามถึงเรื่องของการต่อยอดค่ะเมื่อสักครู่คือมีการค้นหาอัตลักษณ์มีการสร้างอัตลักษณ์แล้วเรามีการต่อยอด อัตลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยต่อไปยังไงคะ
ครับ ในส่วนของการค้นหาอัตลักษณ์นะครับ ทาง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็ให้ความสำคัญ
ค่ะ
มากนะครับเกี่ยวกับวิถีอัตลักษณ์ของคนอำนาจเจริญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเครื่องนุ่งห่มนะครับที่ผู้คนเนี่ยทั่วจังหวัดต้องใส่แน่นอนนะครับไม่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวหนาวนะครับเดี๋ยวร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเรามองไปที่ผ้าผ้าอันเป็นอัตลักษณ์ของของอำนาจเจริญนะครับก็มีการพัฒนาพัฒนาลายผ้าพัฒนาเส้นใยนะครับร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนพช
ค่ะ
นะครับก็มาร่วมมือกันในการค้นหาสืบสานอัตลักษณ์และก็ส่งเสริมพัฒนาอาชีพเพื่อให้รักษาความเป็นผ้าของอำนาจเจริญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดนะครับก็นำมาพัฒนาต่อยอดนะครับในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับในการตัดเย็บนะครับให้มีหลากหลายให้ทุกคนเนี่ยหลายกลุ่มเนี่ยได้เข้าถึงเด็กก็เข้าถึงผู้ใหญ่ก็เข้าถึงวัยรุ่นก็สามารถที่เข้าถึงได้นะเราพัฒนาเราเข้าสู่ยุคใหม่เพื่อให้ไทยอำนาจเนี่ยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระเป๋านะครับมีเฉกสีนะครับลายหรือรูปแบบนะครับใช่ครับ
ค่ะ อย่างอย่างที่เห็นด้านหน้า โอ้มีหลายรูปแบบนี่นี่ก็ด้วยนะคะ
มีหลายรุ่นนะครับตัวนี้ นะครับก็มีการพัฒนานะครับโดยใช้นะครับลายผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของเรานะครับมาเพื่อเป็น เพิ่มอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชน
อันนี้เป็นผ้า เป็น <coughs> ผ้าประจำจังหวัด เป็นสีประจำจังหวัดด้วย เ
ครับ
ได้ประกาศ
ขามีที่มายังไงคะ
ได้ประกาศ
นิดนึงค่ะ นิดนึง พูดถึงผ้านี้นิดนึงค่ะ
อ๋อ คือที่แรกน่ะเริ่มต้นจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนั้นได้ลงมาในพื้นที่นะครับลงเสด็จลงมาพื้นที่อำนาจเจริญก็มาที่อำเภอหัวตะพานที่บ้านคำพระ ทีนี้ก็เลยได้มีการ ประกวด
ส่งเสริมพัฒนา
ลายผ้าต่างๆระดับประเทศสุดท้ายลายผ้าที่สมเด็จพระนางเจ้าได้ได้ให้ทำลายนี้แหละก็ได้ชนะเลิศระดับประเทศอันนี้เป็นผ้าที่ทอที่ยาวที่สุดในในโลกก็ได้และก็เก็บไว้ที่บ้านคำพระจึงได้เอามาเป็นผ้าลายประจำจังหวัดอำนาจเจริญของเราและส่วนสีนั้นก็เป็นสีที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านั้นได้ไปเปิดจังหวัดอำนาจเจริญก็เลยได้สีประจำพระองค์ท่านมาเป็นสีนี้ครับผม
อืม สวยงามมากค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเสื้อที่พวกเราทั้งสามคนใส่อยู่ ลายก็สวยงาม สีก็สวยงาม แล้วก็มีสตอรี่ที่สวยงามอีกด้วย เสียดายจังเลยเวลารายการของเรามีน้อย สุดท้ายค่ะ ทั้งสองท่านอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนอยากจะสื่อสารอะไรเป็นพิเศษ หรือว่าเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรไหมคะ เริ่มที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญเลยค่ะ
ครับ ในส่วนที่ จะเชิญชวนพี่น้องนะครับมาร่วมนะครับในการสร้างสรรค์พัฒนาชุมชนนะครับวิถีชุมชนนะครับ วิถีอำนาจเจริญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจ ของพ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมาใช้ในการดำเนินชีวิตเป็นการเสริมเศรษฐกิจฐานรากนะครับก็หมายความถึงนะครับอยู่บ้านเราเนี่ยครับให้มีสวนที่สวยงามบ้านสะอาด
ค่ะ
มีผ้าอาภรณ์สวมใส่ที่สวยงามนะครับเราไม่ต้องนะครับสวนที่สวยงามเนี่ยครับมีดอกไม้จัดสวนให้งดงามนะครับลงจากบ้านไม่ต้องไปตลาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับ ภัยจากโรคติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับอันตรายมาก เราปลูกผักตามแนวนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะ มีความสุขทางใจนะครับสวนสวยบ้านงามนะครับเราพัฒนา ตัวเราก่อนนะครับดูแลตัวเราก่อน ค่อยๆนะขยับดูแลช่วยสังคมนะครับ มันก็จะเป็นการสร้างสังคมที่เข้มแข็งและก็ยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ มีอะไรที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทั่วภาคอีสานไหมคะ
ก็สิ่งที่อยากจะฝากก็คือความ เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดของชุมชน และก็มีการเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ทำแล้วก็ต้องมีการที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในส่วนของอำนาจเจริญนั้น อันนี้ก็เน้นเรื่องผ้านะครับแล้วก็สิ่งที่
ค่ะ
อยากจะเน้นที่สุดก็คือผ้าของอำนาจเจริญอันนี้นี่เป็นผ้าลายต่างๆที่สืบค้นมาได้ แล้วก็ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าของอำนาจเจริญนี่เป็น ลักษณะมาทำเป็นกระเป๋าเป็นมาลัยกรเป็นพวงหลีดเป็นอะไรหลากหลาย ให้คนได้สนใจคนไปที่อำนาจเจริญก็จะเลือกเอาว่าจะจะสนใจเรื่องไหนแล้วก็สั่งซื้อ และก็เป็นสินค้าที่ส่งออกต่างประเทศของผ้าขาวม้าของอำนาจเจริญนี่
อื ม ค่ะ
เป็นผ้าขาวม้านี่เงินล้านนะครับ
ค่ะ
ของที่สินุสบาของอำนาจเจริญเป็นผ้าขาวม้าเงินล้าน แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะฝากว่าให้พวกเราได้ช่วยกันที่ส่งเสริมสนับสนุน งานของพวกเราที่ทำมาจากพื้นท้องถิ่นต่างๆและอำนาจเจริญเร็วๆนี้ก็จะมีงานที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่ก็อยากจะฝาก เชิญชวนทางทั่วประเทศและก็ทางภาคอีสานด้วยว่าก็จะมีการ จัดงานยักษ์คุที่ยิ่งใหญ่อยู่ที่อำเภอชนมานในต้นเดือนเมษายนนะครับวันที่หนึ่งที่สองที่สามเมษายนนั้นก็ฝากเรียนเชิญทุกท่านได้ไปเที่ยวชมอำนาจเจริญหลังจากที่เที่ยวงานยักษ์คุแล้วท่านก็จะได้พบกับสินค้าต่างๆอุปอาหารต่างๆที่ได้นำเรียนมาแล้วท่านจะพึงพอใจและจะมีความสุขที่สุดถ้าได้ไปอำนาจเจริญครับผมครับ
นี่เลยค่ะวลีเด็ด ถ้าจะมีความสุขที่สุดถ้าได้ไปอำนาจเจริญนะคะ ยืนยันจากทั้งสองท่านเลยว่าจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยไปแล้วจะได้พบเจอกับอำนาจอากาศที่บริสุทธิ์ อาหารที่อร่อยที่สุด อาภรณ์ที่สวยที่สุด แล้วก็ได้ไปออกกำลังกายจะได้มีสุขภาพที่ดี โดยทั้งสองหน่วยงานนะคะ ก็เน้นย้ำว่า ทำงานออกมาเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุขนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ที่มาร่วมรายการฮ่วมแฮงฮักแพงบ้านเมืองกับทาง NBT ที วี อีสาน วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปแล้ว ติดตามได้ใหม่นะคะ ทุกวันเลยจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะ ฮ่วมแฮงฮักแพงบ้านเมือง ในตอนหน้าเราจะพาไปพูดคุยกับหน่วยงานไหนติดตามนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ